รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับ ธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป
ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีอะไรที่ดีกว่าฉัน
แต่ฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกัน ไม่เห็นอะไรดี ไม่เคยมีเวลาจะมาทะเลาะกันเพื่ออะไร ต่างคนต่างไปก็ดี นะ เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหรก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า เธอกับฉันไม่เคยจะยอมให้กันคงไม่มีวันหรอกให้ฉันยอมแพ้ไม่มีทาง
ฉันไม่เคยรู้เลยว่าคุณพ่อทำอะไรเพื่อชุมชนนี้บ้าง แต่ฉันเป็นลูก ฉันขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือกับฉัน เหมือนที่เคยให้กับคุณพ่อ
แต่ฉันไม่เห็นด้วย
คุณแม่
ยายหนู
คุณแม่มาที่นี่ทำไมคะ
ก็เป็นห่วงยายหนูไงลูกถึงได้มา ตายแล้วนี่ มาอยู่ที่นี่ไม่ทันไร สู้ไปเป็นกองเลยนะคะแล้วหนูจะไม่ให้แม่เป็นห่วงได้ยังไง กินอยู่ยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยพินัยกรรมบ้าบออะไรแบบเนี้ย แม่ไม่ยอมนะแม่จะพาลูกหนูของแม่กลับบ้านไปลูกไป
คุณแม่คะ อย่าทำแบบนี้สิคะ เดี๋ยวคนอื่นเขามองว่าหนูเป็นตัวประหลาด
แม่ไม่สนใจหรอก ก็พ่อของหนูเขาจงใจให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โต เขาไม่ตั้งใจที่ยกที่ดินให้หนูสิอย่างเงี้ย ให้อยากจะยกให้การกุศลก็ยกไปเลยทำไมต้องทรมานกันแบบนี้ด้วย
คุณนายครับ คุณหนูกำลังจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ถ้าคุณนายดึงหนูกลับตอนนี้ทุกอย่างคงล้มเหลว
ฉันไม่สนใจ ผู้ใหญ่ไฝพวกเดียวกันนี่ก็ต้องเข้าข้างกัน
ใจเย็นๆสิกาอาตมา
ดิฉันไม่เย็นแล้วค่ะ กลั่นแกล้งกันขนาดนี้ มีที่ไหนทำนาให้ใช้ควายเครื่องทุ่นแรงมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยอมให้ใช้ ถ้าไม่อยากให้ลูกสาวฉันทำสำเร็จก็ว่ามาเถอะ ลูกหนูไปลูกกลับบ้านกับแม่ดีกว่าไปลูกไป นี่หนู ไปกับแม่ ไปลูก
นกรไม่กลับค่ะ
ไอ้หนู หนูทำแบบนี้
คุณแม่คะ หนูยังไม่กลับตอนนี้นะคะ
ทำไมล่ะลูก ลูกจะอยู่ที่นี่ทำไม ในเมื่อคนที่นี่ ไม่มีใครเป็นพวกหนูสักคน แต่ก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเรา แล้วเราจะอยู่ทำไม แม่ยังไม่สิ้นไรไม้ตอก ที่จะต้องหวังมรดกของพ่อนะลูก
มันไม่ได้เกี่ยวกับมรดกของคุณพ่อนะคะ แต่หนูจะไม่กลับจนกว่าหนูจะทำสำเร็จ คุณแม่กลับไปก่อนเถอะนะคะ หนูขอร้อง
ไม่จริงอะ
เรากลับกันก่อนนะครับคุณป้า
นกรไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวพี่จะดูแลคุณป้าให้เอง
ค่ะพี่ทัศน์ นกรฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
ทำไมลูกหนูทำกับแม่แบบนี้
คุณแม่
ไปกันเถอะครับ
โอ๊ยนี่ จะทำอะไรลงไปเนี่ย จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช้ควายไถนาเนี่ยนะ โอ๊ย โอ๊ยตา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 ย นี่ นายมานานหรือยังอะ
นานแล้ว นานพอที่จะเห็นคุณ ถึงหัวตัวเอง
หืม หอมจัง
เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวก็สำลักหรอก นั่นไง
นี่ ฉันเคยได้ยินว่า น้ำลอยดอกมะลิเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ ทำให้จิตใจแข็งแกร่ง
ผมก็เคยได้ยินเหมือนกัน
นี่ ฉันนะอยากจิตใจแข็งแกร่งเหมือนนายมากเลย ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่เดือดไม่ร้อน ใครจะว่าอะไรก็นิ่งเฉย อย่างฉันเนี่ยนะ คงต้องทั้งกินทั้งอาบน้ำลอยดอกมะลิแช่มันทั้งวันทั้งคืนอะ
ถ้ากลับไปกับแม่คุณซะ คุณก็คงไม่ต้องเหนื่อยยากแบบนี้ ปัญหาทุกอย่างก็จบ หรือว่า กลัวไม่ได้มรดกอะฮะ
ฉันเชื่อมาตลอดนะ ว่าพ่อทิ้งฉันไป ชีวิตฉันไม่เคยมีพ่ออยู่เลย มีแต่คุณแม่คนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เคยพูด แต่ทุกอย่างที่ท่านทำมันทำให้ฉันเชื่อแบบนั้น แต่พอมาวันนี้ ทุกอย่างมันกลับไม่จริง มันไม่ใช่
นั่นก็ไม่ใช่คำตอบอยู่ดี ว่าทำไมคุณถึงไม่กลับไป
ฉันอยากรู้จักพ่อ ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย
มันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ได้สิ พ่ออยู่ที่นี่มาตลอด บ้านทุ่งสวรรค์นี่เป็นชีวิตของพ่อ ฉันเชื่อนะ ว่าการที่พ่อให้ฉันกลับมาที่นี่ เพราะด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วถ้าฉันทำสำเร็จ ฉันคงจะได้รู้ความจริง ฉันอาจจะได้รู้จักเรื่องราวของพ่อมากขึ้น
คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ฉันคิดแบบนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ผมรู้ ว่าคุณต้องทำสำเร็จ
คุณแม่คงโกรธมาก แต่ถ้าฉันไม่อยู่ที่นี่ต่อ ฉันก็คงไม่มีโอกาสได้รู้จักพ่อมากขึ้น ไม่มีเลย ฉันอยากรู้จักเขา อยากถามว่า ทำไมพ่อถึงไม่เคยไปหาฉันเลย อยากถามว่าทำไม
ไม่รู้ไอ้พวกบ้านนอกนั่นนะ มันล้างสมองลูกฉันยังไง ลูกหนูถึงไม่ยอมกลับบ้านอะ
ฉันบอกให้เธอไปคุยให้พวกนั้นเปลี่ยนใจ แต่เธอดันไปชวนลูกกลับนี่ดีนะว่ายายหนูไม่ยอมกลับไม่อย่างนั้นแล้วก็เธอชวดมรดกแน่
นี่เธอลูกฉันทั้งคนนะให้ไปเลี้ยงควายไถนาอยู่บ้านนอกฉันทนไม่ได้หรอก กลับมาอยู่ที่นี่ดีกว่า อย่างน้อยๆฉันก็ยังมีหุ้นกับพ่อทัดอีกตั้งหลายสิบล้าน ฉันไม่ได้มรดก ฉันก็ขายหุ้นกิน คนอย่างฉันไม่ตายง่ายๆหรอก
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณป้า ไอ้เรื่องขายหุ้นเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ แต่จุดประสงค์หลักเนี่ย เราต้องโน้มน้าวให้ไอ้ผู้ใหญ่ไฝใช้เครื่องจักรช่วยนกรทำนา จึงจะสำเร็จตามเป้าหมายของพินัยกรรม แล้วก็ขายที่ทิ้งไปซะ
พ่อทัศน์ แต่ป้าทนไม่ไหวจริงๆ ป้ารู้สึกปวดใจอะที่เห็นนกรลำบาก
โธ่ ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงเนี่ยพ่อทัศน์ก็ต้องช่วยน้อง ใช่ไหมลูก
ใช่ครับคุณป้า คุณป้าวางใจได้เลยนะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง นะครับ
ทีนี้ก็ เลิกพูดเรื่องขายหุ้นไปได้เลยผลตอบแทนดีขนาดเนี้ยจะขายทำไมล่ะจริงไหมลูก
จริงครับแม่
ก็ได้ ฉันจะคอยดู วันที่ลูกหนูได้รับมรดก ฉันจะขายที่ทิ้งให้สะใจเลย
ดีแล้วล่ะจ้ะ เธอทำถูกแล้วโอ้นี่ ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ
คุณแม่ต้องโกรธมากแน่ๆ
ยายหนู
อย่ารับนะ
ห้ามฉันทำไมฉันจะรับโทรศัพท์ยายหนู
อย่ารับเชียว ถ้าเธออยากให้ยายหนูกลับมาห้ามรับสายเด็ดขาด
นี่คุณแม่โกรธหนูขนาดนี้เลยเหรอคะ
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart TPN Rapid Zira จากธนาคารกรุงเทพ
ฉันพร้อมแล้วไปกันเลยไหม
เอองั้นพร้อมแล้วก็ไปกันไป
นี่เรามาผิดที่กันหรือเปล่าคะ ทำไมไม่มีใครมาเลย
หายไปไหนกันหมด หรือว่าพัก
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ เกิดเรื่องอะไรเหรอจอม
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก